สวัสดีครับทุกคนคิดถึงอบุญไหม วันนี้เรามาที่พิพิธภัณฑ์
วิทยา
วิทยาศาสตร์แห่งชาติอบุญก็มากับออนิวแล้วครับ แล้วพ่อแม่ออนิวก็มาด้วย ซึ่งที่นี่จะหยุดทุกวันจันทร์นะครับ และทุกๆวันก็จะต้องมีกิจกรรมด้วยนะครับ แต่เนื่องจากมีน้ำซึมเข้ามาในห้องกิจกรรมที่เขาเลยงดและที่เขาเลยงดไปก่อนอบุญกับออนิวก็เลยได้ของที่ระลึกมา ผมก็เลยอดทำเลย เพราะว่ามาช้าไป
ตอนนี้เราก็เข้ามานะคะ มันจะมีด่านกิจกรรมต่างๆให้เด็กๆเล่นนะคะเรื่อยๆเลยอันนี้จะเป็นอะไรนะคะ
สะพานครับ พอดึงสิ่งเหลือออกมันก็จะลอยได้ครับ แต่แม่ไม่ได้อัดไว้
เป็นสะพานนะคะแล้วก็
ก็มาได้นะคะ สนุกมาก ส่วนอันนี้จะต่อเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ นี่เหลือนี้ นี่ผมก็พยายามต่ออยู่หลายนาทีเลยกว่าจะได้เป็นรูปสี่เหลี่ยม ที่เขาก็ใบให้นะครับเขาเห็นว่าหนักเขาเห็นว่าใช้เวลาหลายนาที อันนี้ก็เสร็จแล้วครับนี่จะได้ ก็ใช้ช่วงเวลายาวนานเลย ส่วนอันนี้จะเป็นเครื่องบินนะครับ การเคลื่อนไหวของเครื่องบินอะไรพวกนี้ครับ ซึ่งด่านต่อไปนะครับ ก็จะเป็นเหมือนให้เราทำหนังอะไรพวกนี้คล้ายๆ แต่อันนี้ผมชอบมากเลยชอบที่สุดแล้ว เพราะว่าพี่เขาบอกว่าให้หมุนไอ้สีน้ำเงินอันนี้ แล้วก็ให้มองตรงรูเล็กๆตรงนี้ มันก็จะแบบเหมือนมีที่เคลื่อน
มันมีสัตว์เคลื่อนไหว
ใช่ครับเหมือนมีสัตว์เคลื่อนไหว อันนี้ก็จะเป็นลูกตุ้งนะคะ เป็นแรงโน้มถ่วงของโลก ซึ่งอันนี้ก็ดูใหญ่นะคะแล้วก็ดูอลังการ ซึ่งอองานออนิวจะบอกว่าน่าจะเคลื่อนไปไม่มีที่สิ้นสุด แล้วผมกับออนิวก็ขึ้นไปชั้น2ดูว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ นี่แล้วผมก็มาชั่งน้ำหนัก
ตัวนี้นะคะจะเป็นน้ำหนักจำลองดูว่าถ้าคุณอยู่บนดาวเคราะห์ดวงดาวต่างๆน้ำหนักจะประมาณเท่าไหร่ซึ่งในความเป็นจริงก็จะลดลงจากน้ำหนักเราประมาณ ไม่เกิน5กิโลนะคะ3-5กิโล ค่ะ
ลงมาโลก
ตัวนี้ก็จะเป็นอุกกาบาตใช่ไหมคะ
ใช่อุกกาบาตจริงๆเลยนะครับ ซึ่งก็หนักมากเลยนะครับ แล้วผมก็ดึงออกมาไม่ได้ ส่วนอันนี้ก็เป็นคนโดนอุกกาบาตเฉี่ยวนะครับ น่าจะบาดเจ็บสาหัสเลย
นะคะก็อุกกาบาตก็ลูกใหญ่มากเหมือนเหล็กเลยนะคะ
ใช่ครับ มันเหมือนเหล็กที่สร้างมาจากโลหะเลยครับ ส่วน
ค่ะ แล้วเราก็ไปด่านต่อไปต่อค่ะอันนี้จะเป็นแบบทดสอบนะคะว่า เด็กๆมีความชอบอะไรในอนาคตนะคะแล้วเราก็จะได้ส่งเสริมแล้วก็สนับสนุนต่อไปได้นะคะอย่างออมบุญเองนะคะอย่างข้อนี้ค่ะก็จะมีทั้งหมด40ข้อให้ทำแบบทดสอบนะคะออมบุญก็มีความชอบในด้านมิติสัมพันธ์จะเยอะคะแนนตัวนี้จะเยอะนะคะ ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าอย่างที่ออมบุญชอบตึกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ่าฮะถ้ามีโอกาสก็อาจจะเรียนไปทางด้านสถาปนิกออกแบบอะไรประมาณนั้นก็ได้นะคะ
ใช่ เพราะว่าผมโตขึ้นไปผมอยากจะเป็นผู้กำกับหนังที่จะสร้างหนังที่มีตึกเยอะแยะ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นสแกนตัวนะคะ ว่ามีอะไรผิดพลาดซึ่งผมก็ตอบคำถามผิดนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นจำลองนะครับ อันนี้จำลองถึง อาชีพนะครับ อันนี้ผมเลือกปฐมพยาบาลนะครับ อันนี้ก็จะจำลองด้วยนะครับ อันนี้ผมก็ชอบอยู่นะครับ อันนี้ส่วนอันนี้จะเป็นรูปบาทที่มีจาก
ที่พบได้ที่เชียงคานค่ะ
ครับ
นะคะ ก็จะมีตัวอย่างมาให้ดูนะคะ
อันนี้ก็รับประทานอาหารเสร็จแล้วนะครับ
แล้วก็มาออกบริเวณด้านนอกแล้วค่ะ เรากำลังจะกลับแล้วไปเที่ยวต่อนะคะ
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างคะ สนุกไหมคะ
สนุกมากเลยครับสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย